เราเจอคะน้า หักยอดคะน้ากิน นี่ต้นคะน้าใหญ่ งาม เราเจอคะน้าใหญ่ เก็บยอดคะน้าไปกิน ไปนึ่งผักนึ่งปลาดีกว่าพี่น้อง นี่ต้นคะน้า คะน้าใหญ่ ถืกฝนกะเด้ง อ้าว เฮ้ย บ่ได้เอามีดมาตัด เก็บดอกได้เนี่ย มื้อสองมื้อเขาคงมาเก็บเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยววันอาทิตย์มาจอบอีกเทื่อ วันอาทิตย์ เก็บคะน้าไปกินดีกว่า เนี่ย นี่ผัก ลูกในซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ลูกประมาณนี้พี่น้อง นี่ เนี่ยลูกนี้งามเลย ว้าว สามลูกนี้กองกันเนี่ย ยาวไปถึงแดงมาถึง โชคดีที่ได้มาเก็บภาพสวยๆ ฟักทองประเทศเยอรมัน ลูกบ่ใหญ่ บ่คือฟักทองบ้านเฮา แต่ก็มันแซ่บอยู่จ้ะ อร่อยมาก โอ้ย มีกระต่ายวิ่ง ไม่ใช่กระต่าย รอให้เขาเก็บก่อน เดี๋ยวเรามาเก็บรองเท้าขี้เก่าเขาพี่น้องจ๋า จากที่มันร่วง เขาอาจสิเก็บบ่เบิดแล้วมันสิมีลูกร่วง เราก็มาเก็บได้ เพราะฉันเก็บทุกปี จะมีดอกเหลืองๆ อยู่พี่น้อง ใหญ่บ่พร้อมกัน นี่คือต้นอะไร เนี่ยต้นบักใหญ่เลย มีผักลืมผัวด้วย อุ้ย อุ้ย พี่น้อง ผักลืมผัว มีผักลืมผัว นี่ อย่างงามเลย เก็บผักลืมผัวเดี๋ยว นี่คือผักลืมผัวพี่น้อง อย่างงามเลย กำลังงามเลยเนี่ย ไปอ่อมอย่างแซ่บเลยจ้ะเนี่ย เนี่ย นี่คือผักลืมผัวพี่น้อง ไปอ่อมอย่างแซ่บเลยจ้ะ อ่อนๆ เลยเนี่ย มีถุง ดึงเอาเลยกัน ถอนเอาเลยเนี่ย เนี่ย กอเดียวพอเลยเนี่ย เนี่ย ป๊าดพี่น้อง ดูสิ หอมมากเลย เด็ดเอาดีกว่า ขี้ดิน หอม หอมมากเลยจ้ะ โดนฝนกำลังอ่อนๆ เลยอะ นี่ กอเดียวก็อิ่มแล้วเนี่ย บ่ค่อยเจอแบบขอนอ่อนด้วยพี่น้องจ๋า สบจังหวะ ขี้ดิน อ่อมไปอ่อมใส่ไก่ เราไม่ได้ฟักทอง เราก็ได้ผักลืมผัวนี่ ยอดอย่างงามเลย โดนฝนโดนนี่น้ำค้างเนี่ย ดูดิ บ่กล้าหยิบฟักทองเขา เอาผักนี่แหละ ยอดนี่ก็สวย กำลังงามเลย อย่างงามเลย โอ้ย กอนี้สวยมาก กรอบด้วย จังหวะกำลังสวยเลย ดูสิ งาม ไม่แน่เด้ มื้ออื่นเขาอาจสิมาเก็บเลย มื้ออื่น เพราะว่าใบเขาเริ่มจะเหี่ยวละ ฟักทอง โอ้โห งามมากเลย พอละจ้ะ สองกอก็พอละ หอมจังเลย ดูเลย แดงไปถึงนู่นเลยอะ พันธุ์นี้พันธุ์ลูกไม่ใหญ่ สวย โอ้ อันนี้อยากรู้จังต้นอะไรเนี่ย เนี่ยพี่น้องจ๋า มันคือต้นนี้อย่างเนี่ย เนี่ย ดูดอก เม็ดเขาแบบเนี้ย ดอกแล้วก็เป็นลูกแบบเนี้ย มันคือต้นอะไรอะ เนี่ย เนี่ยนะ ลูกเขาเป็นแบบเนี้ย น้องคือต้นอะไรอะ มองไม่เห็น เนี่ยดอกเขาเป็นแบบนี้ ดูดอก แล้วมันเขาเป็นลูก เขาจะเป็นลูกแบบเนี้ย เนี่ย เป็นหนามๆ แบบเนี้ย คือเรียกลูกอะไรอะ ฮะ เนี่ย ลูกเป็นหนามๆ แบบเนี้ย เนี่ย คือลูกหยังพี่น้อง มีหลายต้นเลย มีหลายต้นเลยอะ ฟักทอง งาม สีสันสดใสสวย เราก็ได้ผักมากินแล้วจ้า ผักลืมผัว ยอดอวบๆ เลย นี่พามาดูต้นไอ้เนี่ย เนี่ยมันคือต้นอะไรเนี่ย แปลกมาก ใครรู้เอ่ย บอกได้ไหมเนี่ย ดูสิ นี่ดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วลูกเขาเป็นแบบเนี้ย เป็นหนามๆ แบบเนี้ย เนี่ย หนามแข็งไหม ไม่ หนามไม่แข็ง หอมอะ มันเป็น เนี่ยลูกเขา เนี่ย หอมพี่น้อง ลูกเขากลิ่นหอมๆ เป็นหนามแบบ หอมเหมือนเสาวรสเลย ป๊าด ต้นเต็มเลย เนี่ย เนี่ย ดูลูกเขาเต็มเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย คือต้นอะไรวะ เต็มเลย ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า โอ้ ตั้งหลายต้น นี่ ใครรู้บอกบ้างนะคะ คือต้นอะไรเนี่ย ฉันเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก เนี่ย มีป่าฟักทอง หอมด้วย กลิ่นเขาหอมๆ ไงไม่รู้ ดกดิ ดกด้วย เต็ม หอม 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 ดูฟักทองลูกนี้สวยมากเลย ลูกกำลังดีเลย ขนาดติดถนนยังไม่มีใครเอาเลยพี่น้อง ดู ประเทศเยอรมัน บ่ได้ลักของกันง่ายๆ เด้อพี่น้องจ๋า ยิ่งสวย แดด นี่แหละจ้ะ